เอาครับเดี๋ยว ถ้าพร้อมก็เดี๋ยวจะได้เริ่มเลยครับ เวลาเลทมาค่อนข้างเยอะแล้วครับ ประชาสัมพันธ์อีกครั้งครับเรื่องสร้อยแหวนนาฬิกาต้มหูครับ ไม่อนุญาตให้ใส่ลงสนามครับ ถ้าใครมีรู้ตัวว่าใส่ลงไปนี่รบกวนถอดไปด้านข้างด้วยครับเพราะถ้ากรรมการเห็นหรือทางเราพบเห็นจะโดนใบเหลืองทันทีครับ ถือว่าเราประชาสัมพันธ์ก่อนเกมทุกครั้งครับ เป็นการเตือนครับ เพื่อให้ เข้าใจกติกาครับ และเพื่อความปลอดภัยของทุกๆทีมครับที่ลงทำการแข่งขันในดิวิชั่นครับ เอาละครับคู่แรกของวันนี้ครับเป็นแป้นแล้นครับในเสื้อสีขาวครับจะเจอกับทางด้าน Ranger ครับ ในชุดสีส้มครับ ฟรี แล้วลูกนี้จับยาวไปนิดนึงครับ เกมที่แล้ว Ranger ครับเสมอกับแลมพิจูดมาสามประตูต่อสามครับ ส่วนทางด้าน แป้นแล้นครับเกมที่แล้วต้องบอกว่าผลงาน แพ้แบล็กอีเกิลมาสองประตูต่อสี่ครับ โอ้เกมนี้ต้องการแต้มด้วยกันทั้งคู่ครับ ถ้าใครเล่น Facebook ก็น่าจะรู้อันดับตารางคะแนนของตัวเองครับสามารถเข้าไปดูได้ครับใน Facebook ครับ search คำว่า SEVENSOC ครับ แล้วยิงไกลลูกนี้ชนเสาด้านหลังครับ โอ้เป็นจอร์จครับได้ลองสองก่อนเลยครับจังหวะแรกครับของเกมนี้ครับเป็นแป้นแล้นครับ แล้วจะพลิกผ่านไปยังไม่ได้ครับกลับมาที่พี่แอมครับ โอ้เกมนี้ ต้องบอกว่าเนี่ยครับขยับจอร์จออกมาเล่นทางด้านขวาปกติได้เป็นกองกลางครับมิดฟิลด์ตัวทำเกมของแป้นแลนเลยครับแต่ว่าวันนี้ขยับมาเล่นเป็นตัวริมเส้นทางด้านขวาโอ้มีการแก้เกมมาครับ ตัวผู้เล่นนี่ หลายๆคนที่มีการเปลี่ยนแปลงครับสำหรับแป้นแลน แล้วยิงอัดลูกนี้อย่างไปติดบล็อกครับได้เป็นลูกเตะมุมครับจังหวะนี้
มึงต้องไปสั่งมันเลยมึงเล่นดิ
เนี่ยครับทั้งคู่นี่เป็นบอล เล่น ถ้าเป็นทีมที่เล่นบอลกับพื้นด้วยกันทั้งคู่ครับบอลเท้าสู่เท้าครับ เน้นความแน่นอนด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ว่าเกมนี้ดูว่ามาเจอกันต้องดูว่าใครจะต่อบอลความแม่นยำจะมีมากกว่ากันครับ
เห็นไหมเนี่ย ไม่เห็น ไม่เห็นกูหรือว่าไม่เห็นบอล
แล้วฟีมาทางซ้ายลูกนี้จับแล้วแต่จังหวะแรกมันถลำไปนิดนึงครับแต่ว่าสุดท้ายยังได้เป็นลูกเตะมุมครับแป้นแลน เอาละได้ลุ้นจากลูกคอร์เนอร์บ้างครับแป้นแลน เล่นสั้นเลยครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่แล้วมาที่พี่แอมครับเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวหลักเลยครับ ยังแย่ขาสกัดได้ ลูกนี้ติดนิดหนึ่งแล้วก็ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่เลยครับแป้นแลน เริ่มเกมมานี่ครองบอลได้มากกว่าสำหรับแป้นแลนทีแต่ออกมาทางซ้ายแล้ว จะข้ามฟากลูกนี้ยังติดอยู่ครับแล้วตักบอลได้ลูกนี้จะโต้กลับเร็ว ยังเป็นจอร์จแมทดูครับยังไปเอาบอลมาได้แล้วหายลูกนี้ไม่ดีครับ แดนเซอร์ดึงช้าบ้างครับนี่ครับกลับมาตั้งบอลกันใหม่ครับพยายามเซตเกมกันอยู่ครับ
ค่อนข้างจะสูสีครับทั้งคู่เลยครับ
นี่ครับทั้งคู่เริ่มเกมมาต้องบอกว่ายังทันกันอยู่ครับเกม แล้วลูกนี้กรรมการให้เป็นฟาวล์ โดนดักไว้นิดหนึ่งครับจังหวะก่อนหน้านี้ครับ เปิดมาแล้วยัง โค้งออกหลังไม่ได้ครับ
โอ้โห สปริงนี่สุดตัวเลยครับ แล้วก็ ปัดทิ้งไปก่อนครับไม่ไม่ไว้ใจครับลูกนี้
เป็นผู้รักษาประตูที่ตัวค่อนข้างเล็กครับแต่ว่าเรื่องการจัมป์หรือว่าการสปริงข้อเท้านี่ดีมากครับ ลูกยิงไกลหลายๆครั้งนี่จะผ่านเพียนี่ยากครับต้องบอกงั้นครับ แล้วข้ามมาเสาไกลบอลเล่ลูกนี้มาโดนไม่เต็มอีกครับแดนเซอร์ โอ้แล้วโยนเร็วเลยครับไม่ผ่านครับยังดักไว้ได้ครับแดนเซอร์แล้วลูกนี้โดน เข้าจากด้านหลังครับ
เดี๋ยวดูว่าทั้งคู่จะฉลองเสื้อใหม่ได้หรือเปล่าครับ มาด้วยกันเสื้อใหม่ด้วยกันทั้งคู่เลยครับ
ใช่ครับ นี่เป็นหมายเลขเนี่ยเสื้อยังบางคนนี่ป้ายยังติดอยู่เลยครับ เราเปิดขึ้นหน้ามาลูกนี้ไม่ไม่ตรงเพื่อนครับ เล่นเร็วสั้นๆมาจังหวะนี้ แป้นแลนต่อขึ้นมา นี่ครับจอร์จขยับมาเล่นทางด้านขวาแล้วมีส่วนร่วมกับเกมค่อนข้างน้อยครับ ผิดจากตอนแรกที่เล่นเป็นมิดฟิลด์ครับแม่มีส่วนร่วมกับเกมทั้งรุกทั้งรับครับแต่ว่าตอนนี้ จอร์จผู้ถ่ายกลับมาที่แอมครับ ต้องย้อนกลับมาที่เทียผู้สาประตูครับ แล้วให้มาฟรีจับบอลสวยแล้วจังหวะนี้
โอ้โหเกมลุกขึ้นมานี่แม่นเลยครับ
แล้วแอมลูกนี้ฉลับนิดนึงยังได้อยู่ครับ แล้วจับบอลลงไม่ดีครับฟรียังบังอยู่แล้ว ต้องย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับแป้นแลน แล้วหลอกส่งจังหวะนี้ยังได้อยู่ครับแล้วจะไปเองตรงกลาง โดนดักลูกนี้ได้ฟาวล์ครับ นี่ครับเป็นตัวอย่างที่ดีครับการเข้าปะทะ ห้าสิบ ห้าสิบ ครับ มีการขอโทษกันแบบนี้ครับเราสนับสนุนครับ นักเตะที่มารยาทดีๆครับ โอ้แล้วเล่นลูกสูงครับจังหวะนี้ออกมาทางขวาแล้วแม่จะตกมาตรงกลางยังไม่ผ่านครับแดนเจอร์ โอ้แล้ว โอ้เข้าจากด้านหลังครับต้องระวังนิดนึงครับ โดนลูกบอลก็จริงครับ ลูกแบบนี้นี่อยู่ที่ดุลพินิจครับ แต่เราให้ลูกนี้ติดแถวสองยังได้อยู่ครับออกมาทางขวาสุดเอาครับมีพื้นที่ครับแล้วจะไปเองลูกนี้โดนบังมิดเลยครับ แล้วมีมารอเปลี่ยนตัวอีกหนึ่งคนครับ ให้มายังโหม่งได้อยู่ครับแล้วจังหวะแฮนด์บอลหรือเปล่านี่ครับโดนแขนเต็มๆเลยครับ ตัวแขนไม่กลางแนบลำตัวก็จริงนะแต่ว่าแผนจังหวะนี้กะบอลผิดไปนิดนึงครับ สำหรับทีมที่สนใจจะสมัครเล่นดิวิชั่นลีกกับเราครับเรายังเปิดรับสมัครอยู่ครับในวันอาทิตย์ จะเป็นลีกที่แข่งวันอาทิตย์ครับสำหรับทีมที่สนใจสามารถขึ้นมาสมัครได้ครับหรือโทรมาสอบถามได้ครับหรือเข้าไปพูดคุยสอบถามได้ใน Facebook ครับ search คำว่า SEVENSOC ครับดิวิชั่นครับ เข้าไปเป็นเพื่อนกับเราได้ครับใน Facebook มีข่าวสารต่างๆครับเอาแล้วจังหวะนี้ครับ ยิงยัดแล้ว บอลฉลับหรือเปล่าครับนี่ครับได้เป็นลูกทุ่มครับโอ้โหจังหวะนี้เล่นลูกสูตรกันครับแป้นแลน
โอ้โหทางแป้นแลนก็มีลูกสูตรเหมือนกันครับ
โอ้เกมนี่ยังทันกันอยู่ครับในช่วงต้นครึ่งแรกครับ จอร์จ แล้ว ยังให้เพื่อนได้ครับยิง
ต้องบอกว่าเอาตัวรอดได้ดีจริงๆครับ
จอร์จนี่เป็นคนที่มีทักษะบอลดีอยู่แล้วครับ จังหวะโดนลุมในที่แคบๆนี่ หลายๆครั้งนี่เอาตัวรอดได้บ่อยๆครับ โยนยาวเลยครับเพียลูกนี้อู้แล้วแม่นด้วยครับแต่จังหวะที่จะแปะกลับมาตรงกลางนี่ยังโดนไม่ดีครับ ต้องบอกว่าเริ่มเกมมานี่เป็นแป้นแลนครับที่ครองบอลได้มากกว่าชัดเจนเลยครับ กองหน้าของ Ranger วันนี้นี่ยังเก็บบอลได้ไม่ดีเลยครับ เอาครับได้บุกขึ้นมาแล้วจัดจ่ายอ้อมตัวลูกนี้ก็ลึกเกินไปครับ จังหวะเมื่อสักครู่พาลุยไว้ที่ ทำบอลหลุดออกหลังไปเองครับ แล้วดูครับจังหวะนี้โดนแซะนิดนึงกรรมการให้ฟาวล์ครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่า จะเปลี่ยนผู้รักษาประตูครับ ให้สัญญาณเลยครับ จะเปลี่ยนหรือเปล่าครับยังไงครับถ้าจะเปลี่ยนเราต้องเปลี่ยนเลยครับ สำหรับการเปลี่ยนตัวครับยังไงต้องมาแจ้งที่ผู้ตัดสินหรือว่า แจ้งทางเราก่อนครับ ก่อนจะลงสู่สนามครับ จะ เดินสลับตัวโดยพลการนี่ไม่ได้ครับไม่อนุญาตครับ เพื่อความไม่สับสนครับแล้วทำตามกติกาครับ เราเรียกฟาวได้ครับแป้นแลน ได้เป็นลูกตั้งเตะครับถ้าเกิดเนี่ยครับเป็นลูกตั้งเตะในแดนตัวเองนี่สามารถเล่นเร็วได้ครับถ้าบอลตรงสุดครับแต่ถ้าข้ามแดนมาแล้วนี่ไม่สามารถเล่นเร็วได้ครับ ไม่ว่ากรณีใดๆครับ ต้องฟังเสียงจากผู้ตัดสินเท่านั้นครับ เล่นสั้นเลยครับจอร์จแล้วลูกนี้จะบังอยู่นี่ครับโดนแซะจากด้านหลังแล้วได้ฟาวล์ครับ
แล้วลูกนี้ก็ข้ามแดนมาแล้วครับยังไงต้องฟังสัญญาณนกหวีดอย่างเดียวแล้วครับ
เพราะ ใช่ครับเพราะฉะนั้นนี่ต้องมาฟังสัญญาณนกหวีดกันครับ แล้วจอร์จจะเปิดขึ้นหน้าหรือยังไงครับดูครับมองเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วเล่นสั้นครับ
โอ้โหโดนบีบแล้วเนี่ยครับมาเล่นยากครับ โดนตัดไปแล้วครับแล้วหาจังหวะโอ้โหลูกนี้
โอ้โหจังหวะนี้มันต้องบอกความไม่เข้าใจกันเองของกองหลังกับผู้รักษาประตูของแป้นแลนครับ
โอ้โหจังหวะ
โอ้จังหวะที่กองหลังจะบังแล้วผู้รักษาประตูออกมาไม่สุดครับ ถ้าเป็นจุดเกรงใจแล้วเมื่อสักครู่โดนโฉบไปนี่เกือบเสียประตูแล้วแป้นแลนมาจังหวะผิดพลาดเล็กๆน้อยๆแบบนี้ครับ โอเกมนี้สูสีคู่คี่แบบนี้ครับถ้าจะผิดพลาดเล็กๆน้อยๆแล้วเสียประตูนี่ก็มีให้เห็นกันบ่อยๆครับ
ต้องระวังครับ
แล้วแปะมาตรงกลางลองยิงไกลลูกนี้แล้วได้ประตูเลยครับ Ranger โอ้โห แม่โอกาสต้องบอกว่ามีน้อยกว่าทางด้านแป้นแลนครับแต่ว่ามีโอกาสครั้งเดียวแล้วทำประตูได้เลยครับ
จากผู้เล่นหมายเลขสิบเนี่ยครับน่าจะชื่อหนึ่งนะครับ
โอ้เป็นผู้เล่นที่ลงมาใหม่ด้วยครับ โอ้ได้ประตูขึ้นนำ แป้นแลนแล้วโอ้จังหวะนี้เป็นลูกยิงไกลที่ต้องบอกว่าโอ้ยิงได้น้ำหนักจริงๆครับ
เป็นทีมที่ยิงลูกสวยๆอยู่หลายลูกครับทางด้าน Ranger เนี่ยครับ
สำหรับสนับแข้งครับจำเป็นต้องใส่ทุกคนนะครับประชาสัมพันธ์อีกครั้งครับใครรู้ตัวว่าไม่ใส่สนับแข้งครับมาขอยืมกับทางเราได้ครับ
ใช่ครับ
แล้วปีนยิงด้วยซ้ายลูกนี้ติดบล็อกนิดนึงอ่ะแล้วกระดอนมาเข้ามือผู้รักษาประตู
บอกว่าง้างนานจริงๆครับ
โอ้พยายามเน้นมากลูกเมื่อสักครู่ แล้วพีคลูกนี้สวยครับจะไปเองยังได้อยู่แล้วทางขวาแล้ว หลักไม่ดีแล้วเมื่อสักครู่จังหวะวางเท้ายิงครับ ให้ตามช่องมาฟรีกระโดดจะให้จอลูกนี้ไม่รู้กันอีกครับ
เปิดสนามเส้นมาแล้วเก็บบอลได้อยู่ครับ เพื่อนเรียกว่าโอ้โหเอาตัวรอดได้ดีครับไปเองยิงโอ้โห
โอ้โห เกือบหายครับ นี่ครับคนเดียวแม่แตะจนหาช่องยิงจนได้ครับ
จังหวะไปคนเดียวทำคนเดียวนี่ทำได้ดีเลยครับ
ใช่ครับแล้วเปลี่ยนตัวออกเลยครับ จะมีการสลับตำแหน่งกันครับสำหรับ Ranger ครับ อุลทิ้งมาที่ว่างลูกนี้ยังเตะทิ้งออกข้างไปได้ครับ ทุ่มมาลูกนี้หม่งไม่โดนครับจอร์จ อุลให้ตามช่องมาหลุดสองต่อหนึ่งครับแล้วควบมาเป็นแผงเลยครับ Ranger
กรรมการนี่ยังไม่เป่าครับจะไปหยุดเล่นไม่ได้ครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเสียโอกาสครับ
เดี๋ยวดูเพื่อนนิดนึงครับเพื่อนเจ็บครับ
จังหวะเมื่อสักครู่เนี่ยมีการปะทะกันครับ
มีอาการบาดเจ็บนะครับ
ทุ่มคืนกลับไปให้ครับนี่ครับแป้นแลน เกมกลับมาเริ่มกันใหม่ครับ โอ้โหให้ลูกนี้ยังได้อยู่แม่ไปแย่งมาจากขาเลยครับ บอลอยู่ที่พี่แอมครับข้ามฟากมาทางขวาที่จอร์จครับ
ผมห่างตัวเองไปเล่นทางด้านขวาครับ
ใช่ครับจอร์จอู้แล้ววันทูกับฟีนจังหวะนี้ไม่เข้าใจกันอีกครับ
วางเกมก็ไม่ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ครับวันนี้ทางด้านจอร์จครับ
ผิดกับตอนที่เล่นเป็นมิดฟิลด์ครับ มีส่วนร่วมกับเกมเยอะกว่านี้ครับแล้วจอร์จนี่ครับดักบอลได้ให้ขึ้นหน้ามาลูกนี้
ไปทางขวา
มาทางขวา ยังได้อยู่ครับฟีน
เนี่ยดึงรอเพื่อนไว้นิดนึงครับโอ้แล้วลงไปเร็วจริงๆครับทางด้าน Ranger นี่ลงไปทับกันเยอะเหลือเกินครับ
เล่นสั้นครับเอาแล้วจับบอลไม่ดีลูกนี้จะคืนให้เพื่อน
อ่า
เอาแล้วจะสวนกลับแล้วครับ แป้นแลนตรงกลางทะลุมาออกมาซ้ายสุดลูกนี้สปีดไม่ทันแล้วครับ
พยายามจะสปีดเต็มแรงแล้วครับแต่ไม่ทันจริงๆครับลูกนี้
แรงไปนิดหนึ่งครับแม่เผื่อเยอะไปหน่อยครับ
สำหรับ อันดับคะแนนของทั้งคู่ครับตอนนี้ครับ ก่อนเตะแมตช์นี้ครับเป็นทางด้าน Ranger นะครับอยู่อันดับที่หกครับลงแข่งไปสองครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งครับมีอยู่สี่คะแนนครับ ส่วนทางด้านแป้นแลนครับอยู่อันดับสิบครับ ลงไปสองครั้งเหมือนกันครับชนะหนึ่งแพ้หนึ่งครับมีอยู่สามคะแนนครับ
ต้องบอกว่าทั้งคู่นี่แข่งเท่ากันครับ
จะเป็นแมตช์ที่สามของพวกเขาครับ
แล้ว ใช่ครับฟรี
ง้างแล้ว
เอ๊ะจังหวะนี้ง้าง เยอะไปนิดนึงครับแล้วจะเปลี่ยนตัวอีกคนครับเนี่ยครับจะกลับลงมาในสนามครับ จะเอาใครออกครับ
ทางด้านชาตินะครับ
ยิงแล้วลูกนี้แม่ผ่านหน้าปากประตูไม่โดนใครเลยครับ
ช่วงท้ายครึ่งแรกครับ
พี่แอมคืนกลับหลังมาตั้งกันใหม่ครับบอลอยู่ที่เทียผู้สาประตู มองไกลแล้วโยนทิ้งขึ้นมาให้ฟรีลูกนี้แม่
ปล่อยบอลตกนะลูกนี้ก็เลยไม่มีจังหวะจับบอลเลยครับ
แม่ถ้าเก็บบอลเล่นต่อนี่มีโอกาสเลยเมื่อสักครู่มาไม่ทันเหมือนกันครับ ให้มาหนึ่งลูกนี้แต่เอามาซ้ายสุดเลยครับ จังหวะจะหลอกยิงลูกนี้นี่ แรงไปนิดหนึ่งครับจอร์จ ให้ทะลุช่องมาไม่ดีครับแล้วจะโดนสวนกลับแล้วครับออกมาซ้ายสุดเลยครับ Ranger มาสามคนครับ ยิงไกลลูกนี้ก็ยังเป็นเทียเตะปัดทิ้งออกหลังไปได้ครับ ไม่มีโอกาสให้ลองส่องบ่อยๆไม่ดีครับลูกที่เสียประตูนี่ก็เป็นการยิงไกลแบบนี้ครับ
ได้ทีครับเปิดยัดเข้ามาโอ้ลูกนี้
เสมอสี่สี่นะ เสมอกันตั้ง นำสามหนึ่ง นำสี่สอง
โอ้ พันพันบวกแปดร้อยยังนี่ไปจับใหม่หมดกระสอบด้วยพูดได้เลย จดกระสอบด้วย แบบเอาไว้ใช้ฟุตซอล ฟุตซอลอย่างเดียวเลยตัวนี้
แม่แล้วใช้มือครับลูกนี้ครับได้ฟาวแป้นแลน
อ๋ออยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับ แล้วตัดได้
แล้วตรงกลาง
ยิงโอ้โห
จังหวะนี้มีเพื่อนเติมทางขวาโอ้โหลูกนี้ตัดสินใจเร็วไปนิดหนึ่งครับ
ยังไงเดี๋ยวพักสักครู่ครับ อาจจะน้อยหน่อยครับแล้วก็เดี๋ยวทำการแข่งขันกันต่อเลยครับ
ใช่ครับ